เจ้าศักดิ์ศรีนะ
โอ้ยยกสามไม่ออกอาวุธเลย
ศักดิ์ศรีโดนไล่ลงมาแล้วก็เจ็บด้วยนะเจ็บด้วยเจ็บด้วย
เดี๋ยวก็ไม่บังอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูหลังเกมอะไรจะเกิดขึ้นบ้างไปดู นี่ครับมวยครับ
หมอดูขานะครับ
โดนไล่ลงมานะ เดี๋ยวไปดู ศักดิ์ศรีนะ
แต่มึงมันสู้ขาดใจอยู่แล้วมาเกินร้อยอยู่แล้ว
เฮ้ยเรา ก็มาเต็มเหนียวแล้วนะไฟนี้ ชนะมากี่ไฟแล้วเนี่ย
นี่คู่แรกนะฮะ กำลังได้เสียเลย
โอ้โหไฟติดแล้วเหรอ
กรรมการมาไล่นะก่อน
โอ้
ที่แพ้
ชนะน็อกกี่ไฟอ่ะ
น็อก
7 ไฟเหรอโอ้โหนี่ฮะ ก็ใหญ่เอ้า
คู่แรกนะคู่แรก
ฝากแฟนมวยตามหน่อยเอ้าไหนๆเขาไหนๆกรรมการก็ไล่คู่ชกลงแล้ว
ไม่ทันได้เหนื่อยเลย
เอาละครับผมนะฮะ
โอเค
เอาละครับน้องเขา
นะครับนี่ก็เจ้าเพื่อไทยใหญ่
เจ็บด้วยนะไม่ใช่ไม่เจ็บเจ็บ
ก็โดนขาก็ไม่บังเลยอ่ะ
เจ็บด้วย
ไม่บังไม่ออกไม่อะไรมึงไปถึงออกไปให้เขาเตะ
นี่ครับ
ซัดต่อยอย่างเดียว
มุมมองพี่เล็ก
มึงมองเหรอล้ม1,000,000%
นี่ครับ
มวยเงี้ย
นี่
ไปให้มันไปคุยกับสจวิชิตเลย
นี่ครับ นี่ครับ
เอาไปคุยเลยเอาไปเลย
เนี่ยนี่ นะเซียนมวยเขามองออกนะฮะเซียนมวยเขามองออก
ให้พาไปหาสจวิชิตเลย
นี่เซียนมวยเขามอง
เสียรายการก็ด้วย ได้เหรอมวย โอ้มวยอ่ะมึงตัวเบลอไม่เตะไม่เข่าไม่อะไรก็เลย
นี่ลูกชายซ้อเอ๋นะ
พาเข้าไปเลย
นะครับ
มึงโดนล็อกขาไม่ได้พฤติกรรมมันไม่ได้เข้าใจป่ะ
นี่ครับหลังเกมหลังเกม
พาไปหาสจหาสจ
ออฟฟิศเลยเข้าออฟฟิศเลยพี่
โอ้พาไปในห้องเลยโอ้
พาไปสอบสวนก่อนนะ
โอ้ พาไปในห้องเลย
พาไปสอบสวนก่อนนะ พาไป
ลุกเลยเดินเลยเดินเลยเดินได้อยู่แล้ว
พาไปหา
บอกเดินไม่ได้
นี่ก็เดี๋ยวไปดูเขาใส่ งานนะ